ขาอ่อนแรงไง
เดินถอยหลังกันแล้ว
ก็ชัวร์ดีกว่าเราไม่ได้รีบ ขึ้นมาด้วย แล้วลงเขาขึ้นมาปั๊บนี่เลย และอย่างหนึ่งมันเสีย
มีพัดลมข้างบน
แต่สบายใจแล้วไงว่าน้ำมันไม่เข้าบอร์ดไม่อะไร
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เราก็กำลังจะ ไปถึงที่กิ่วฝิ่นละ เพิ่งผ่านป่าเมี่ยงมา ไป
ตอนนี้เตือนหนัก
ครับ เพราะเหลืออีกแค่ไม่กี่โค้งเอง
เขียนก่อนเขียนก่อนเดี๋ยวมันตัด เขียนเข้าไปด้วยกัน
จะรอเข็นไปด้วยครับ อีกสักพักถึงจะเจอนะครับหลุมใหญ่เลย
เขียนก็เขียนไปด้วยกัน ผมจะได้เดินตัวเปล่าไง เอาเป้ไหมผมก็ได้นะ
ได้พี่ซีช่วยเข็นไปให้ เดินขึ้นมาโคตรชันเลย โอ้ คนดอยเขาเดินแบบนี้นะถอยหลัง ตอนนี้เรา ได้ขึ้นล้อเดียวมาอีกรอบนึงแล้ว ขอชาร์จหน่อย เข็ดแล้ว ถึงแบตหมดก็ฝืน ขึ้นมานะครับ สุดยอดเลย
เบาๆ นิ่มๆ
ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ
ตรงลงไปจากตรงนี้ลงไปจะชันยาวๆเลย
ใช่ไหมครับตัวไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้อยากเอาลองเอาเครื่องนั้นลงจัง เนี่ย ที่ทางโค้งด้วยแกยังเอาสองเครื่องวางตรงตักได้
จะได้ง่าย
ขึ้นหน่อยพี่
ไฟซอง
โอ้ตรงตัว ยังไงขอบคุณพี่ๆมากเดี๋ยวผมไปดูลูกก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเย้คิดถึงป๊าป๊าไหมโอ้ยชื่นใจจัง